สวัสดีค่ะนักเรียนในหน่วยการเรียนรู้ที่ 2 นี้นะคะ ในสัปดาห์นี้เราจะมา เรียนรู้รูปประโยคกันค่ะ ในหน่วยนี้นะคะก็จะเป็นเรื่องเดิมค่ะ เรื่องบุคคลนะคะ บุคคลภาษาจีนพูดว่าเหรินอู้ เหรินอู้ เหรินอู้ แปลว่าบุคคลค่ะ ในวันนี้นะคะ เราซื้อจะพานักเรียนนะคะ มาเรียนรู้รูปประโยคกันนะคะ ให้นักเรียนเปิดหนังสือเรียนนะคะ เล่มที่ 1 เล่มสีเหลืองเข้มนั่นเอง ในหน้าที่ 31 นะคะ ก็จะเจอหน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ ในตารางสีแดงนะคะ มีรูปประโยคนะคะที่เขาต้องการจะให้นักเรียนนะคะ ฝึกพูดนั่นเอง รูปประโยคคำที่ 1 นะคะ จะมีคำว่า我我ค่ะ我แปลว่าฉันค่ะ你你แปลว่าคุณ ทาตัวแรกนะคะ ทาตัวแรกใช้กับผู้หญิงค่ะ ทาแปลว่าเขา เขาที่ใช้กับผู้หญิงนะคะ อ่านว่าทา ทา ทาตัวที่สองค่ะ ก็อ่านว่าทาเหมือนกัน ทา ทา แต่ทาตัวนี้นะคะ ใช้กับเขาที่เป็นผู้ชายค่ะ ตามด้วยคำว่าชื่อ ชื่อ ชื่อ แปลว่าเป็นหรือคือนั่นเอง และในช่องสี่เหลี่ยมสีชมพูนะคะ ก็ให้เติม บุคคลนะคะ ที่เราต้องการจะพูดถึงนะคะ ลงไป ตัวอย่างเช่นคำแรกค่ะ เหล่าซื่อ เหล่าซื่อ แปลว่าคุณครู คำที่สองค่ะ学生学生学生แปลว่านักเรียนค่ะ คำที่สามเจี๋ยเจี๋ย เจี๋ยเจี๋ย เจี๋ยเจี๋ย แปลว่าพี่สาว และคำสุดท้ายค่ะ เม่ยเหมย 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 แปลว่าน้องสาวค่ะ เราจะมาฝึกพูดไปพร้อมๆตัวอย่างคำแรกค่ะ我是老师我是老师我是老师แปลว่าฉันเป็นคุณครู ต่อมา你是学生你是学生你是学生คุณเป็นนักเรียนนั่นเองค่ะ จะมาฝึกแต่งประโยคไปพร้อมๆกันนะคะ 我我แล้วก็มีคำว่าเจียเจีย บุคคลคนนี้เป็นเจียเจียใช่ไหมคะ นักเรียนยังจำได้อยู่ไหม เจียเจียและเราต้องการจะพูดว่าฉันเป็นพี่สาว เราจะพูดว่าอะไรคะ我是姐姐我是姐姐我是姐姐แปลว่าฉันเป็นพี่สาวค่ะ หรือฉันคือพี่สาวนั่นเอง เปลี่ยนเป็นคำว่าหนีบ้างนะคะ你是姐姐你是姐姐你是姐姐คุณคือพี่สาวค่ะ บุคคลคนนี้ก็คือเหล่าซือนะคะ เราจะมาใช้คำว่า我กันค่ะ我是老师我是老师我是老师ฉันเป็นคุณครู จะใช้คำว่าหนี你是老师你是老师คุณคือคุณครู ทาบ้างค่ะ ทาที่ใช้กับเขาที่เป็นผู้หญิง จากรูปนี้นะคะ เขาเป็นผู้หญิง เราจึงใช้ทาที่เป็นผู้หญิงนะคะ他是老师他是老师เขาคือคุณครูค่ะ เราจะมาใช้คำว่า学生学生เลยเริ่มจากคำว่า我นะคะ我是学生我是学生我是学生ฉันเป็นนักเรียนค่ะ ใช้คำว่าหนีบ้างนะคะ你是学生你是学生你是学生คุณคือนักเรียนค่ะ บุคคลคนนี้เป็นผู้ชายใช่ไหมคะ ถ้าเราต้องการจะใช้เขา เราจึงใช้ตัวอักษรจีนตัวนี้ค่ะ他是学生他是学生เขาคือนักเรียน ต่อมาเราจะมาพูดเจียเจียกันนะคะ กล่าวถึงคำว่าเจียเจียค่ะ ถ้าผู้หญิงคนนี้เป็นเขาที่เป็นผู้หญิงใช่ไหมคะ เราจึงใช้ตัวอักษรจีนตัวนี้ค่ะ他是姐姐他是姐姐他是姐姐เขาคือพี่สาวค่ะ ใช้คำว่าวอกันบ้างนะคะ กับคำว่าเม่ยเหมย我是妹妹我是妹妹ฉันคือน้องสาวค่ะ你你是妹妹你是妹妹คุณคือน้องสาวค่ะ ทาใช้กับเขาที่เป็นผู้หญิงใช่ไหมคะ เราจึงเลือกใช้ทาตัวนี้นะคะ他是妹妹他是妹妹เขาคือน้องสาวค่ะ ต่อมาเราจะมาดูแบบฝึกหัดนะคะ เล่มที่1 เล่มสีเหลืองอ่อนนั่นเองนะคะ ให้นักเรียนเปิดไปที่หน้า 16 และ 17 ค่ะ ก็จะเมื่อเปิดไปนะคะ จะเห็นดังภาพค่ะ จะเป็นรูปกับสโนไวท์กับคนแคระทั้ง7 นักเรียนมีใครรู้บ้างคะว่าสโนไวท์ภาษาจีนพูดว่าอะไร สโนไวท์ภาษาจีนพูดว่า白雪公主白雪公主แปลว่าสโนไวท์ค่ะ แล้วในเนื้อเรื่องนี้นะคะ เขาให้นักเรียนเลือกใช้คำว่า他ที่เป็นผู้ชายและ他ที่เป็นผู้หญิงค่ะ 白雪公主เป็นผู้หญิงหรือผู้ชายคะเด็กๆ ใช่แล้วค่ะสโนไวท์เป็นผู้หญิง เราจึงเลือกใช้他ที่เป็นผู้หญิงนะคะ ให้นักเรียนฝึกพูดก่อนเนาะ他是白雪公主他是白雪公主เขาคือสโนไวท์นั่นเอง และเขาเราจะใช้ตัวอักษรจีนตัวไหนดีคะ ใช่แล้วค่ะ เราจะใช้他ตัวนี้นะคะเด็กๆ เพราะว่ามีผู้หญิงนั่งไขว่ห้างอยู่ด้านหน้านั่นเองในตัวอักษรจีนนะคะ จึงใช้他ตัวนี้กับ白雪公主ค่ะ他是白雪公主เขาคือสโนไวท์ต่อมา คนแคระนะคะ คนแคระภาษาจีนพูดว่าเฉียวไอเหรินเฉียวไอเหรินเฉียวไอเหรินแปลว่าคนแคระนั่นเอง ถ้าเราจะพูดว่าเขาคือคนแคระเราต้องใช้คำว่า他是小矮人他是小矮人เขาคือคนแคระและเขาพวกนี้เป็นผู้หญิงหรือผู้ชายคะ ใช่แล้วค่ะ เขาคือผู้ชาย เราจึงใช้ตัวอักษรจีนตัวนี้ค่ะ ทา ทา ที่มีตัวอักษรจีนข้างหน้านะคะ เป็นเหมือนคนคารวะนั่นเอง นักเรียนยังจำได้อยู่ไหมคะ อ่า他是小矮人แปลว่าเขาคือคนแคระค่ะ เป็นภาพก้านกล้วยนะคะ ก้านกล้วยภาษาจีนพูดว่าเสี่ยวจ้านเซี่ยงเสี่ยวจ้านเซี่ยง แปลว่า ช้างก้านกล้วยนั่นเองนะคะ ช้างก้านกล้วย เราต้องการกล่าวถึงช้างก้านกล้วยนะคะ เราจึงใช้คำว่าทา ทาชื่อชื่อเสี่ยวจ้านเซี่ยง他是小战象ทาตัวนี้ก้านกล้วยเป็นผู้ชายเนอะเราจึงใช้ทาตัวนี้ค่ะทาชื่อเสี่ยวจ้านเซี่ยง แปลว่า เขาคือ ช้างก้านกล้วยนั่นเองค่ะ他是小战象นะคะ มาเรามาพูดถึง学生กันบ้างค่ะ ต่อไปเป็นภาพของ学生ก็คือเด็กนักเรียนนะคะ เด็กนักเรียนเป็นเด็กผู้ชาย เราจึงใช้คำว่า他ตามด้วยคำว่าชื่อ他是学生他是学生เขาคือนักเรียน เขานักเรียนคนนี้เป็นเด็กผู้ชายนะคะ เราจึงเลือกใช้ตัวอักษรจีนตัวนี้ค่ะ他他他是学生他是学生เขาคือนักเรียน ต่อมาเป็นภาพของลุงซานต้านั่นเองนะคะ ลุงซานต้า เราจะใช้คำว่า他ค่ะ 他是他是圣诞老人他是圣诞老人เขาคือลุงซานต้านั่นเองนะคะ และลุงซานต้าเป็นผู้ชายใช่ไหมคะ เราจึงใช้ตัวอักษรจีนตัวนี้ค่ะ ในคำว่า他他他是圣诞老人他是圣诞老人เขาคือลุงซานต้าค่ะ และคำสุดท้ายเหล่าซื่อเหล่าซื่อที่นักเรียนคุ้นเคยนะคะ他是老师他是老师เขาคือคุณครู และเขาที่เราเห็นเป็นผู้หญิงใช่ไหมคะ เราจึงต้องเลือกใช้ตัวอักษรจีนตัวนี้ค่ะทาที่มีผู้หญิงนั่งไขว่ห้างอยู่ด้านหน้านะคะ他是老师他是老师แปลว่าเขาคือคุณครูค่ะ ในสัปดาห์นี้นะคะ เหล่าซือขอลาไปก่อนค่ะ 再见บ๊ายบาย。